สวัสดีครับ มื้อนี้ สิมาพาเฮ็ดซุปหน่อไม้ เบิ่งว่าซุปหน่อไม้มันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง มันสิมีส่วนผสมนี่ มีข้าวเบือ มีหมักถั่วขั้นตอนการต้มนะครับ มีมะเขือพวงมะแข้งมะเขือพวงบ้านเฮานี่แหละ อันนี้น้ำยานาง แล้วก็ใส่หม้อแล้วก็ไปต้ม ต้มให้มันได้ต้มใส่กันแล้วก็ บัดนี้ สมมติว่าผมต้มสุกแล้วนะครับ นี่คือส่วนผสมที่มันแล้วแล้วนะครับมันจะมีพวกนี้ล่ะ บัดนี้ มันจะมีการ ต้มพอต้มสุก ต้มสุก น้ำยานางสุกมะเขือสุก พริกนี่ก็ ผมสิต้มใส่น้ำกันเลยกับในหม้อต้ม ต้มนี่ใส่น้ำปลาแดกน้ำนะครับมันจั่งสิแซ่บ พอตำมะเผ็ด เสร็จแล้ว อันนี้คือต้มคืออันนี้คือต้มเสร็จแล้วนะครับเนี่ย ก็เลือกเอา มะเขือพวงที่เราต้มแล้วนี่ มาตำซะก่อนเพราะเพื่อมันสิได้ มันสิได้แหลก บ่เอาหมดก็ได้ มะเขือพวงจักหลายๆแน่ ถั่วจักสามฟักสี่ฟัก คราวนี้ก็มาตำตำพวกนี้ก่อน ตำมะเขือพวงตำถั่วก่อน พอตำมะเขือพวงตำถั่ว เสร็จแล้ว เอามาเอาพวกนี้ลงแบบนี้ เนี่ย กวาดลงเลยครับพี่น้อง มันจะมีน้ำยานางมีข้าวเบือมี มีน้ำน้ำปลาร้า น้ำปลาแดก หน่อไม้อยู่นี่ หน่อไม้กระต้มอยู่นี่ คราวนี้มา ตำพวกนี้จังหน่อย เพื่อให้มันเข้ากัน เห็นมะแข้งกับบี้เห็นมะเขือพวงกับบี้บี้แน่ บี้บี้ให้มัน แตก มันสิได้แซ่บ บัดนี้วิธีปรุงนะครับ บัดนี้วิธีปรุง มันสิมี หอม มีงาคั่ว มีข้าวคั่ว มีหอมแดงซอยนะครับ มีน้ำปลาร้า มีผงนัวนะครับ อันนี้มาใส่พวกนี้ครับ ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย น้ำปลาจักหน่อย แล้วก็ ใส่ผงนัวหน่อยนึง บ่ใส่หลายเพราะว่าผมบ่ค่อย บ่ค่อยอันนั้นปานใด เนี่ย ใส่หอมลงไป ซีมบัดนี้พี่น้อง นี่ ทีมอย่างทีมอย่างแซ่บ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ เรียบร้อย แป๊บเดียวง่ายๆครับ ซุปหน่อไม้ เนี่ยได้แล้วนี่ เนี่ย ที่เหลือก็ไว้นี่ก่อน ไปปั่นพี่ปั่นน้องกิน นี่ โรยหน้าจักหน่อย เนี่ย เนี่ย บัดนี้มากินแล้วพี่น้อง เนี่ย พอดีผมมี ไปตลาดได้อันนี้ ดอก ดอกกระเจียว ดอกหว่านนะครับ เนี่ย เข้ากัน อืม อืม เข้ากันเข้ากัน แซ่บ เอาพี่น้องแค่นี้ก่อนเนาะจะกินก่อน อย่าลืมกดไลค์กด แชร์กด ซับสไครบ์ กดถูกใจแชร์ให้น้ำเนเด้อ